พ่อ มีคำถามจากทางบ้าน ให้พ่อช่วยตอบคำถามหน่อยเขาถามว่าเรือเรือหนึ่งลำมามีอวนอย่างเงี้ย อวนราคากี่แสน
อวนสามล้านห้า
อวนสามล้านห้า
อวนเนี่ยตอนเนี้ยราคาเรือรุ่นเนี้ยเรือรุ่นร้อยร้อยร้อยตันเนี่ย
ทั้งหมด ร้อยตัน
อ่าอวนสามล้านห้า
ทุกคนดู
กระโจมกระโจมอย่างเดียวก็อีกสามล้าน
กระโจมอย่างเดียวสามล้านทุกคน
มันมีอุปกรณ์
นู่น ค่าในกระโจมคือหลักล้าน
สามสามล้านสามล้านมีจะขึ้น วิทยุวิทยุสื่อสาร โซน่าเรดาร์เนี่ยล้านฟ้าแล้ว
โห สองอย่างแค่กระโจมกับอวนปาไปหกล้านห้าแล้วทุกคน
อุปกรณ์เรือลำนี้ถ้าทำตอนนี้ละ
ทั้งลำ
ถ้าทั้งลำตอนนี้
เท่าไหร่
อุปกรณ์ตอนนี้เอาเท่านี้นะ ต้องมีไม่ต่ำกว่ายี่สิบยี่สิบห้าล้าน
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเรือทั้งลำพร้อมอุปกรณ์ไม่รวมค่าแรงนะ